สวยงาม สวยงามอีหลีนะครับ เอาไอเดียมาจากไหนเนาะ สร้างสวนกลางป่าเลย โอ้ก็สร้างสวนกลางเมืองเลย พูดผิดขออภัยนะครับ นี่คือสร้างสวนกลางเมืองเลยนะครับพี่ๆ โอ้เแต่ละสวนนะครับ ดอกไม้แตกต่างกัน สวนนี้สวยจริงนะครับ ถูกใจต่างชาติเลยนะครับทั้งนั้นเห็นบ่ คนไทยรักธรรมชาตินะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เป็นป่านะครับ เขียว เขียวแบบสดชื่นนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วรับรองสดชื่น ห้ามสูบบุหรี่ในสวนสาธารณะ นี่สวนนี่นะครับ เออนึกว่าจะไม่มีนะครับ มีตัวเงินตัวทองอยู่สวนนี้ด้วย โอ้โห กินอะไรเนาะ คนเต็มอยู่นะครับ ทางนั้นด้วย ครับ ทั้งชาวไทยและต่างชาติเต็มสวนนะครับ เยอะจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ หน้าทางเข้าสวนสันติภาพนะครับ หรือว่า ถนนราชวิถีโอ้นะครับก็ บ่าวกิแหล่งก็จะมาพาพี่ๆนะครับ อัปเดตสวนสันติภาพ อัปเดตความสวยความงามย่านนี้นะครับ สวนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นนะครับ บอกไว้เลย ตอนนี้ตื่นเต้นตกตะลึงมากๆนะครับ มาไปรับชมกันนะครับ อะไรจะขนาดนี้นะครับ ว้าว ถ้าบ้านผมมีแบบนี้คงดีนะครับสวนสาธารณะเมืองไทย ป๊าดตึกข้างๆหลังตึก ใบยกแม่นบ่นะครับพี่ๆตึกสูงๆนี่เพิ่นเรียกตึกใบยกบ่ เขียวสะอาดกระจีเลยนะครับป๊าด เอาไทยเป็นแบบอย่างได้เด้อนะครับ อยากให้บ้านผมมีแบบนี้นะครับ ถ้าบ้านผมมีแบบนี้คงดีนะครับ คนไทยมีสวนที่ออกกำลังกายนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้แต่ละสวนนะครับ น่าทึ่งจริงๆนะครับ สำคัญนะครับ ตรงนี้เห็นบ่ ป๊าดข้างตึกใบหยก มองไปนะครับ สวยงาม สวยงามอีหลีนะครับ เอาไอเดียมาจากไหนเนาะสร้างสวนกลางป่าเลย โอ้ก็สร้างสวนกลางเมืองเลย พูดผิดขออภัยนะครับ นี่คือสร้างสวนกลางเมืองเลยนะครับพี่ๆโอ้แต่ละสวนนะครับ ดอกไม้แตกต่างกัน สวนนี้สวยจริงนะครับ ถูกใจต่างชาติเลยนะครับทั้งนั้นเห็นบ่ โอ้มานั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย สวยมากสวยมากสวยมาก ป้า ไทยแลนด์ ว้าว ไทยแลนด์ ทำยังไงนะครับ เบิ่งทางนี้ โอ้โห แต่ละสถานที่ของเมืองไทยบอกได้เลย สุดอลังการ ดอกไม้สวยงามนะครับ ไปเอาไอเดียมาจากไหนนี่ ถูกใจต่างชาติเลย ควรเอาไทยเป็นแบบอย่างได้แล้วแบบนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาครั้งแรกนะครับ นั่งรถเมล์ผ่านเห็นสวนแบบสวยงามก็แวะเข้ามา โอ้ สำคัญแต่ละที่นะครับ จะมีจุดทิ้งขยะนะครับ ห้องน้ำก็เข้าฟรี โอ้ ตรงนี้มีถนนรางน้ำด้วยนะครับ น่าจะเพิ่งตัดหญ้าไปหมาดๆใหม่ๆนะครับ ยังเห็นหญ้าเขียวๆนะครับ ตรงนี้ สุด คนมาวิ่งเต็มสวนอย่างนี้ สวยมากๆนะครับ มีที่นั่ง มีที่นั่งนะครับ แต่ว่าห้ามนอนนะครับ เห็นบ่ นั่งได้ นอนไม่ได้นะครับ ห้ามนอน นั่งได้ นอนไม่ได้ คนเต็มสวน ป๊าด แต่แต่ละสถานที่เมืองไทยจะมีแบบนี้นะครับ คนไทยรักสุขภาพนะครับ มาวิ่งออกกำลังกาย โอ้ สวยงามอีหลีสวนกลางเมืองนะครับ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ ได้มาเห็นครั้งแรก เมืองไทยมีแบบนี้ด้วย วิ่งเหนื่อยแล้วก็นั่งนะครับ โอ้ ตรงนี้ยังมีน้องตัวเงินตัวทองด้วยเหรอ โอ้ มีป้ายด้วยนะครับ เห็นบ่ นี่ครับ มีป้ายว่าน้องตัวเงินตัวทองด้วยนะครับ โอ้ มีด้วยนะครับ สวนนี้มีด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ สวนสันติภาพ โอ้ มีจริงๆนะครับ นี่ไง โอ้ สวนสันติภาพก็มีเด้อนะครับ นี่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  โอ้โห ผังนั่นแล้วครับ ฝรั่งยืนเต็มนะครับ ฝรั่งมาเห็น ผังคนกระขามก็บอกกี่แหล่งนะครับ ยืนอึ้งเลยนะครับ น่าจะเห็นน้องตัวเงินตัวทองตรงนั้น ป๊าดเด้อ ดูนะครับพี่ๆ แล้วผมจะซูมให้ดู ว้าว สวยงดงามงดงาม พลังเข้าทุกสวนเลย สวนสาธารณะเมืองไทย แต่สวนนี่นะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้นะครับ ดูว่าบอกกี่แหล่งยังเดินไปบ่หลายนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำในสระ เหมือนจะไม่กว้างกว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการตกแต่งออกแบบแบบ งามงามอีหลีนะครับ งามสุดๆ เบิ่ง อ๋อ มันจะเป็น ไปเรื่อยๆนะครับ มีห้องน้ำเข้าฟรีนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำเข้าฟรี ตรงนี้ฝรั่งนั่งหลายนะครับเห็นบ่ มีทางเดินแบบนี้ ตรงนี้มี คนมาเดินเล่นนะครับ โอ้
ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหล
โอ้ คัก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  สวยงามมากนะครับสวนนี้ ไปขอเดินตามถนนอีกก่อน สุดทึ่งนะครับทำได้ไง เอาไอเดียมาจากไหนสร้างสวนกลางเมืองเลย นี่แหละสิ่งที่บ่าวกิแหล่งพูดคนไทยรักธรรมชาตินะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เป็นป่านะครับ เขียว เขียวแบบสดชื่นนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วรับรองสดชื่น ห้ามสูบบุหรี่ในสวนสาธารณะ แต่จะติดป้ายห้ามตลอดนะครับ มีต้นไม้หลายพันนะครับ เขียวร่มเย็นนะครับ เห็นแบบนี้แล้ว ใจฟูนะครับ โล่ง โล่งมากๆ สวนนี้ ต่างชาติหลั่งไหล มาเที่ยวนะครับ ตรงนี้เห็นบ่ นี่ครับ โอ้ เอ้ยคล้ายๆดอกคล้ายๆนะครับพี่ที่ เขาเรียกผักอะไรนี่น่าจะกินได้นะเนี่ย ผักกะหล่ำ ใช่ไหมครับโอ้ดูเหมือนกะหล่ำเลย ตรงนี้ดอกไม้สวยงาม งามงดงามงดงามงดงาม ตัวนี้ต้นแบบร่มเย็นเย็นมากๆนี่ เย็นนะครับเป็นพุ่มอยู่ เห็นแล้วสบายตา โอ้ นักท่องเที่ยวมาเห็นยังน้อนะครับยืนอึ้งทางนี้ มานั่งเบิ่งกันเป็นหมู่เลยนะครับ อ๋อมีน้องตัวเงินตัวทองอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> เด็กชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ ว้าวแต่ละสวนนะครับจะมีสิ่งนี้ด้วย เห็นไหมครับนี่สวนนี้นะครับ เออนึกว่าจะไม่มีนะครับมีตัวเงินตัวทองอยู่สวนนี้ด้วย โอ้โหกินอะไรเนาะ คนเต็มอยู่นะครับทางนั้นด้วย ครับ ทั้งชาวไทยและต่างชาติเต็มสวนนะครับ เยอะจริงๆ คึกคักนะครับ สวนสาธารณะ สันติภาพพาส สวยงามนะครับ แต่ละสวนนะครับ สวยงาม สวนนี่สวยสุด น้ำเป็นบ่อเล็กแต่ก็สวยนะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเลยนะครับ ว้าว งดงาม งดงาม คลิปวิดีโอนี้น่าจะเดินยาวๆหน่อยเด้อนะครับ เพราะว่าไปมาครั้งแรกยังบ่เคยเห็นนะครับ ตรงนี้มีติดป้ายไว้ด้วยนะครับ มีตัวเงินตัวทอง ห้องน้ำก็เยอะนะครับ ช่วงเย็นคนมาเดินเยอะนะครับ เข้ามายิ่งกว่าป่าดงดิบเลยตอนนี้ มีแต่พุ่มไม้ต้นไม้นะครับ อยากให้บ้านผมมีแบบนี้คงดีนะครับ หวังว่าสวนนี้คงไม่มีแรงงานพม่ามาตั้งแก๊งนะครับ มานั่งว่าสิ่งเดียวที่หยุดคนไทยได้ หยุดคนไทยได้ก็คือเพลงชาตินี่แหละครับ ยืนหยุดเลยนะครับ เดินไม่เดินต่อนะครับ เมื่อเพลงชาติเข้ามาดังขึ้นมานะครับ นี่แหละคนไทยรักชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ คนเดินเยอะนะครับ สวนสันติภาพนะครับ น่าจะมี โอ้ มียาวไปเรื่อยๆนะครับ คนเต็มสวนนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวแต่ละวัน ข้างๆบ่าวกิแหล่งนี่ก็เยอะ ยังมาทางหลังก็เยอะ ออกแบบได้สวยมากนะครับ ป๊าด อะไรจะขนาดนี้ ห้ามดูดบุหรี่แล้วก็ห้ามหลายแนวอยู่นะครับพี่ๆ ดูดบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ในสวนห้าม ออกแบบได้สวยมากครับ เป็นป่าเป็นแถวไปนะครับ โอ้ ยังเดินไปได้เรื่อยๆนะครับ สำนักงานห้องน้ำ โอ้ สวนนี่น่าจะปลูกกะหล่ำนะครับ มีกะหล่ำด้วย เห็นบ่นะครับพี่ๆ ฝรั่งต่างชาติก็เข้ามา สวยสุดนะครับ แม่นบ่เนาะ มันเป็นกะหล่ำบ่เนาะเนาะ บ่าวกิแหล่งก็สงสัยอยู่ได้คือนะครับ น่าจะใช่นะครับกะหล่ำ เห็นบ่ Watercress เบิ่งครับกะหล่ำ ถนนราชวิราชวิถี สี่ร้อย เมตรนะครับ แล้วก็หลายแนวนะครับ จุดนี้เดินมา สี่ร้อย เมตรแล้วตอนนี้ สิบ กว่านาที จุดนี้นะครับ ศูนย์เรียนรู้สวนสันติภาพ อ๋อ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอีก ไม่รู้ว่าทางเข้าถนนหยังนะครับ ตรงนี้คือหูเสือไส้ประกอบอาหาร รับประทานเป็นผักสดต้นหูเสือ อ๋อ แต่ละต้นมันจะมีชื่อบอกนะครับ สวยสุดนะครับ ศูนย์เรียนรู้สันติภาพ โอ้ รักธรรมศาสตร์จริงๆนะครับ สวยงาม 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 คนเดินเยอะ นี่คือเมืองไทย ไทยแลนด์ แต่ละสวนสวยจริงๆ
แต่เราต้องใช้เครื่องอันนั้นด้วย
ระยะเดินนะครับ สวนนี้นะครับ ยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ แต่ก็มีสิ่งสวยๆตรงนี้เห็นบ่ โอ้ ยิ่งกว่าป่าดงดิบ มีแต่ไม้แบบอยู่ในดงนะครับ สวน ร่มเย็นร่มเย็น ทึ่งไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้นะครับ กลาง กลางเมือง เมืองครับ ต่างชาติมาเดินเต็มเลย ช้างมีควายเหมือนมีควายเข้านานะครับ มีควายด้วย มีเด็กด้วย สวยงามนะครับ บ่าวฝรั่งมาทางนี้ โอ้ งาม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  งามหลาย สุดยอดไอเดีย ไปเอาไอเดียมาจากไหนนี่ ถูกใจทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่มเย็น บางคนก็มาเดินเล่นตรงนี้นะครับ เป็นป่า เปรียบเสมือนป่าดงดิบ โอ้ สุดยอด สุดยอด สวน ครับ งามหลาย งามหลาย นี่ครับ โอ้ บ้านผมเอาเป็นแบบอย่างได้นะครับ เมืองไทยมีสวนให้ต่างชาติมาชม ให้ต่างชาติมาวิ่งออกกำลังกาย เห็นบ่ ทั้งชาวไทยและต่างชาติวิ่งออกกำลังกายด้วยกัน ห้ามลงเล่นน้ำในสระ มีผักหนอกนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ผักประกอบอาหารได้นะครับ บ้านผมเรียกผักหนอกนะครับ แต่บ่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเรียกหยังเนาะตรงนี้ จะมีกะหล่ำปี สวยงามนะครับ สวนนี้ยิ่งกว่าป่า กลางกรุงมีตัวเหี้ยด้วยนะครับ น้องตัวเงินตัวทองนั่นแหละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บอกคือหลังก็อัปเดตให้รับชมส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้บอกคือแหล่งนะครับ ไปหาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ ให้ได้รับชมนำกันในแต่ละวันนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ